Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามเราอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าท่านติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับ สำหรับประเด็นเนื้อหาสาระที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการกระทำที่ ทำให้เกิดความเสียหายต่อเด็กนะครับที่อายุยังน้อยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นการไปทำอนาจารขึ้นมา ว่าการกระทำอย่างนี้นะครับ จะทำให้เกิด สิทธิในการเรียกร้องค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายจาก แทนเด็กนะครับโดย บิดามารดาหรือผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ย จะมีสิทธิในการเรียกร้องค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนเหล่านี้นะครับแทนตัวเด็กที่ถูกกระทำอนาจารนั้นหรือไม่นะครับสำหรับเรื่องราว ที่เป็นที่มาของปัญหาในตอนนี้นะครับเราก็สมมุติกันตัวละครง่ายๆนะครับว่าก็มีชื่อเด็กหญิงกอแล้วกันนะครับ เด็กหญิงกอเนี่ยในขณะที่เกิดเหตุก็ มีอายุ 14 ปีนะครับเด็กหญิงกอเป็นบุตรของนายขอแล้วก็นางคอนะครับ บังเอิญว่าในบริเวณหมู่บ้านอำเภอชุมชนที่ครอบครัวนี้อาศัยอยู่นะครับก็มีร้านตัดผมร้านหนึ่งนะครับ ที่มีนายงอเนี่ยเป็นช่างตัดผมอยู่นะครับนายงอก็ เข้ามาตีสนิทชิดเชื้อแล้วก็ทำความรู้จักกับเด็กหญิงกอที่ว่านะครับ ก็ตามภาษาของชายหนุ่มกับหญิงสาวแหละครับเพียงแต่ว่าในเคสนี้เนี่ยเด็กหญิงกอก็อายุยังค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งก็ด้วยความที่ ตีสนิทชิดเชื้อแล้วก็มีความสนิทสนมกันนะครับ วันหนึ่ง เด็กหญิงกอก็ไปหา นายงอที่ร้านตัดผมที่ว่านะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงจะเดาออกใช่ไหมครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อเด็กหญิงกอไปหานายงอที่ร้านตัดผมที่ว่า นายงอก็กระทำอนาจารกับเด็กหญิงกอนะครับ ซึ่งการทำอนาจารที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้มีการ ข่มขืนข่มขู่บังคับอะไรนะครับเกิดขึ้นด้วยความยินยอมของเด็กหญิงกอเองนะครับแต่คราวนี้เนี่ย เรื่องมันเกิดมาแดงขึ้นทีหลัง นายขอกับนางคอ ที่เป็นบิดามารดาของเด็กหญิงกอเนี่ย ก็มาทราบเรื่องเข้านะครับก็ด้วยความไม่พอใจแหละครับตามภาษาของพ่อแม่ ที่ย่อมมีความรักห่วงใยดูแล ลูกหลานของตัวเองเนี่ยเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ก็พอทราบเรื่องเนี่ย นายขอกับนางคอก็โกรธแล้วครับ ก็เลยมีการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับ จนกระทั่งพนักงานอัยการเนี่ย ก็นำคดีนี้มาฟ้องเป็นคดีอาญานะครับ ในข้อหาฐานพรากเด็กแหละครับเนื่องจากว่าเด็กหญิงกเนี่ยอายุยังไม่เกิน15ปีนะครับพอมีคดีอาญาที่ฟ้อง นะครับที่ศาลเนี่ย นายขอ แล้วก็ นางคอนะครับก็ใช้สิทธิ์นะครับเป็นผู้เสียหาย ก็ยื่นคำร้องเข้ามาในคดีอาญาเนี่ยนะครับตามมาตรา 44/1 เพื่อที่จะขอให้นายงอเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับ ตนเองแล้วก็เด็กหญิงกอนะครับซึ่งสิ่งที่เรียกร้อง และก็ค่าสินไหมทดแทนที่เรียกร้องมี2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ย ก็เป็นส่วนที่บอกว่าเป็นค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นกับตัวบิดามารดาเองก็คือตัวนายขอและนางขอนะครับอันนี้เป็นยอดเงินตีซะว่า 300,000 บาท แล้วก็มียอดที่2ก็คือเป็นค่า สินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กหญิงกอ ที่ถูกกระทำอนาจารเองนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินเนี่ย 200,000 บาท เพียงแต่ว่าในคำร้องทั้ง2อันเนี่ยนะครับตัวนายขอกับนางขอก็เป็นผู้ยื่น โดยการยื่น ค่าเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับในส่วนหลังเนี่ย 200,000 บาท ก็ทำนะเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมเป็นบิดามารดาของเด็กหญิงกอก็ยื่นคำร้องตรงนี้เข้ามาแทนเด็กหญิงกอ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูในแง่ของ ข้อกฎหมายกันบ้างนะครับในตอนนี้เราคงจะโฟกัสในเรื่องของสิทธิในการเรียกร้องค่าเสียหายและก็ค่าสินไหมทดแทนนะครับในกรณีนี้นะครับ ส่วนเรื่องความผิดอาญาอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่เรานำมาพูดคุยนักในตอนนี้เรื่องของความผิดฐานพรากเด็กนะครับแต่ก็มีความเกี่ยวข้องกันในระดับหนึ่งนะครับอันนี้มาดู ค่าสินไหมทดแทนนะครับที่เราพูดถึงไปว่ามี2ก้อนมี2จำนวนถูกไหมฮะ ส่วนแรกก็คือในส่วนของค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นกับตัวนายขอและก็นางขอเอง ในฐานะบิดามารดา ส่วนที่2นะครับก็เป็นค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กหญิงกอที่ถูกกระทำอนาจารนะครับมาดูส่วนแรกก่อน ในส่วนของค่า สินไหมทดแทนนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวนายขอและนางขอนะครับอันเนี้ย โดย พื้นฐานของความผิดที่เกิดขึ้นนะครับที่เราบอกว่าเป็นความผิดฐานพรากเด็กเนี่ยนะครับ โดยสภาพเนี่ย เด็กที่อายุไม่เกิน15ปีนะครับ กฎหมายก็ให้ความดูแลแล้วก็คุ้มครองแหละครับ โดยมองว่า เด็กในวัยเนี้ย มีวุฒิภาวะมีวัยวุฒิที่ยังน้อยมีประสบการณ์ชีวิตที่ยังน้อย ต้องอาศัยการดูแลการเลี้ยงดูการอบรมสั่งสอนเนี่ยของบิดามารดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีบุคคลอื่นนะครับมากระทำการที่เป็นการพรากเด็กไปจากอำนาจปกครองของบิดามารดา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปกระทำอนาจารด้วยเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการสร้างความเสียหายโดยตรงนะครับ ต่อตัวบิดามารดาสิ่งที่กระทบในเรื่องนี้นะครับก็คืออำนาจปกครอง ในการที่จะอบรมเลี้ยงดูลูกหลานของตัวเองนะครับพอมากระทำการที่ทำให้ พรากเด็กไปจากอำนาจปกครองในการที่อบรมเลี้ยงดูของบิดามารดาเนี่ย ความเสียหายในส่วนนี้นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกับตัวบิดามารดาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนแล้วครับพอมีสิทธิอยู่ และมีคนมาทำให้เกิดความเสียหาย กับสิทธิที่มีอยู่ ซึ่งในที่นี้คืออำนาจในการปกครองเลี้ยงดูนะครับ เพราะฉะนั้นตัวบิดามารดาเนี่ย ก็เลยหรือผู้ปกครองนะครับก็ย่อมมีสิทธิ์ ในการที่จะเรียกร้อง ค่าสินไหมทดแทนกับบุคคลที่มากระทำละเมิดทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเองนะครับ คราวนี้มาดู ค่าสินไหมทดแทนส่วนที่2บ้างนะครับ ส่วนที่2อย่างที่เราคุยกันก็คือว่าเป็นส่วนที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กหญิงกอเอง ที่ถูกกระทำละเมิดถูกไหมฮะประเด็นในส่วนที่2เนี่ยมันคงอยู่ตรงที่ว่า ตอนที่ เด็กหญิงกอไปหานายงอ นะครับที่ร้านตัดผมเนี่ย จริงๆแล้ว ไม่ได้เกิดจากการขู่เข็นบังคับอะไรถูกไหมฮะ เกิดจากการที่เด็กหญิงกอเนี่ย ยินยอมพร้อมใจ แล้วก็ไปหานายงอเนี่ยด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วในการกระทำอนาจารที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ถูกขู่เข็นบังคับอะไรก็แล้วแต่ เป็นการกระทำโดยความยินยอมของตัวเด็กหญิงกอเองไอ้ตรงจุดนี้แหละครับที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นที่เราต้องมาขบคิดกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบในกรณีทั่วๆไปก่อนนะครับ ว่าทำไมมันถึงเกิดเป็น ประเด็นที่ต้องมาขบคิดกัน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการกระทำละเมิดโดยทั่วไปนะครับแล้วคนที่เป็นผู้เสียหาย ที่ถูกละเมิดมีความให้ความยินยอม ให้บุคคลอื่นมาทำละเมิดตัวเอง โดยปกติทั่วๆไปก่อนนะครับ มันไม่ถือว่าเป็นการทำละเมิดที่ต้องทำให้ได้รับอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้นะครับ อันนี้ท่านคิดเทียบง่ายๆเหมือนกับขึ้นไปต่อยมวยแหละครับนักมวยทั้งสองคนก็ยินยอมที่จะถูกต่อยถูกไหมฮะเพราะว่าตามกติกาอยู่แล้วนะครับถ้าต่อยโดยใช้นวมปกติเนี่ย ก็ถือว่าตัวเองยินยอมเองก็ไม่ถือเป็นการทำละเมิดนะครับเพียงแต่ประเด็นปัญหาในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของว่า ไอ้ความยินยอมของเด็กหญิงกอ ที่อายุ14ปีในขณะเกิดเหตุในกรณีนี้นะครับ จะถือเป็นเหตุที่ ทำให้การกระทำของนายงอเนี่ยไม่เป็นการกระทำละเมิดหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้เรามองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่กฎหมายกำหนดความผิดฐานพรากเด็กไว้ตั้งแต่แรกนะครับ สำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน15ปีนะครับ การพรากเด็กที่ว่าเนี่ยกฎหมายถือเป็นความผิด ไม่ว่าตัวเด็กนั่นเองเนี่ยจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็แล้วแต่เหตุผลก็เพราะว่า กฎหมายมองว่าเด็กในอายุขนาดนี้ ในวัยขนาดนี้เนี่ย ย่อมมีวุฒิภาวะที่ยังน้อย ประสบการณ์ที่ยังอ่อนด้อยและต้องการการอบรมเลี้ยงดู เพราะฉะนั้น การแสดงเจตนายินยอมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันอาจจะแสดงออกด้วยความที่ด้อยประสบการณ์ด้อยวุฒิภาวะอย่างที่ว่านะครับมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่ากฎหมายก็เลยกำหนดไว้เป็นความผิดไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเจตนารมณ์ของกฎหมายตรงนี้นะครับที่ให้ความคุ้มครองเด็กไม่ว่าจะ มีความยินยอมของเด็กหรือไม่นะครับ ไอ้ความยินยอมของเด็ก ที่ให้นายงอมากระทำอนาจารเนี่ยมันก็เลย ไม่สามารถเป็นข้ออ้างของนายงอ ที่จะใช้ในการยกเว้นความผิดของตัวเองได้นะครับ จริงๆแล้วเรื่องใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับก็จะมีกำหนดไว้ด้วยนะครับอย่างเช่นในพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับว่าความยินยอมที่มันขัดต่อความสงบเรียบร้อย และก็ศีลธรรมอันดีเนี่ยไม่อาจนำมาใช้เป็นข้อยกเว้น ความรับผิด ในเรื่องละเมิดและก็การชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้นะครับจริงๆในกรณีนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าความยินยอมของเด็กที่อายุยังน้อยให้กระทำอนาจารเนี่ยโดยสภาพมันก็คงมองได้แหละครับว่าเป็นความยินยอมที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้น โดยสรุปก็คือว่า ในกรณีที่เป็นการกระทำที่เป็นการพรากเด็กอย่างที่ว่านะครับ เมื่อมีการพรากเด็กแล้วนะครับบุคคลที่ได้รับความเสียหายก็คงแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกก็คือส่วนของบิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองนะครับ ที่ถูก กระทำละเมิดต่ออำนาจปกครองที่จะอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนบุตรของตัวเองนะครับนั่นคือส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในความเสียหายทั้งสองส่วนนี้นะครับ บุคคลที่ได้รับความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นตัวบิดามารดาหรือว่าตัวเด็กเองนะครับก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายหรือว่าค่าสินไหมทดแทนได้นะครับ เพียงแต่ว่าในการใช้สิทธิเรียกร้องของเด็กเนี่ยโดยสภาพเนื่องจากว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะ ตัวบิดามารดาคือนายขอและนางคอในกรณีนี้นะครับก็เลยยื่นคำร้องให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเองเพียงแต่เป็นการใช้สิทธิ์แทนตัวเด็กที่เป็นผู้เยาว์อยู่นะครับก็เป็นข้อคิดที่ควรต้อง ระวังและก็ตระหนักไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการศึกษา ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1586/2562 นะครับ ก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับเนื้อหาสาระดีๆจากรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมอีกเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามข่าวสารสาระยังไม่ขาดตกบกพร่อง กดไลค์กด Follow และกด Subscribe นะครับเพื่อจะได้นำเสนอข่าวสารถึงท่านอย่างทันท่วงทีนะครับก็กลับมาพบกันใหม่ครับในตอนหน้าซึ่งเราก็คงพยายามสรรหาสาระดีๆเนื้อหาที่น่าสนใจ จากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
Preview. Preview.